สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เรามาฝึกทำบทกลับของทฤษฎีบทพีทาโกรัสกันนะคะ จากหัวข้อจงหาว่ารูปสามเหลี่ยมที่สร้างได้นี้เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากหรือไม่ ที่ครูบอกแล้วว่าเราจะมีกำหนดด้านอยู่สามด้านมาให้ ซึ่งข้อหนึ่งก็จะมี สิบเอ็ด หกสิบ หกสิบเอ็ด ด้านที่ยาวที่สุดตรงนี้คือ หกสิบเอ็ด เริ่มก่อนเลยนะคะ หกสิบเอ็ด ยกกำลังสองเท่ากับ สามพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด หกสิบ ยกกำลังสองเท่ากับ สามพันหกร้อย สิบเอ็ด ยกกำลังสองเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด สิ่งที่เรียนต้องทำต่อก็คือนำสองด้านนะคะ มาบวกกันแล้วได้รวมกันเป็น สามพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด แสดงว่าเพราะว่าด้านที่ยาวที่สุดของเราตอนนี้คือ หกสิบเอ็ด ใช่ไหมคะ ตามทฤษฎีบทพีทาโกรัส ด้านที่ยาวที่สุดหรือด้านตรงข้ามมุมฉาก ยกกำลังสองจะต้องเท่ากับด้านประกอบมุมฉาก สองด้านยกกำลังสองแล้วบวกกัน ซึ่งผลลัพธ์ที่เราบวกตรงนี้ได้เท่ากันนะคะ ก็คือ สามพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด เท่ากับ สามพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด เมื่อ ตามทฤษฎีแล้วเราสามารถสรุปได้เลยว่าสามเหลี่ยมรูปนี้เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะะทีนี้นักเรียนมาดูข้อที่สอง ข้อที่สองมีตัวเลขคือ หนึ่งจุดสอง ศูนย์จุดหก และ หนึ่งจุดสี่ อันนี้คือด้านของสามเหลี่ยมนะคะ หาดูว่าด้านไหนยาวที่สุดก็คือ หนึ่งจุดสี่ เป็นด้านตรงข้ามมุมฉากนะคะ ก็เริ่มต้นที่ หนึ่งจุดสี่ ยกกำลังสองเท่ากับ หนึ่งจุดเก้าหก หนึ่งจุดสอง ยกกำลังสองเท่ากับ หนึ่งจุดสี่สี่ ศูนย์จุดหก ยกกำลังสองเท่ากับ ศูนย์จุดสามหก นำสองด้านมาบวกกันได้เท่ากับ หนึ่งจุดแปดศูนย์ นะคะ เพราะว่า หนึ่งจุดสี่ ยกกำลังสองไม่เท่ากับ เพราะนักเรียนรวมแล้ว หนึ่ง ผลลัพธ์ตรงนี้ได้ หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดเก้าหก นะคะ ส่วนตรงนี้ได้ หนึ่งจุดแปดศูนย์ เรามาหาข้อสรุปตรงนี้ก็คือ หนึ่งจุดสี่ ยกกำลังสองไม่เท่ากับ หนึ่งจุดสอง ยกกำลังสองบวก ศูนย์จุดหก ยกกำลังสองนะคะ ซึ่งตรงนี้ได้ หนึ่งจุดเก้าหก ไม่เท่ากับ หนึ่งจุดแปดศูนย์ ถ้าผลลัพธ์ตรงนี้ไม่เท่ากัน เราสามารถสรุปได้เลยว่าสามเหลี่ยมที่เรากำหนดมาให้ตรงนี้ไม่เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างของการนำบทกลับของทฤษฎีบทพีทาโกรัสมาใช้ในการแก้ปัญหานะคะ